สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง SuperXView คลิปนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะมารีวิวเจ้าตัว ที วี LG นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นรหัส Nano เจ็ดสิบห้า นะครับผมซึ่งเป็นทีวีที่มีหน้าจอแบบ Nano Cell นะครับผมเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะของ LG นะครับผมก็จะมาช่วยในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพของหน้าจอเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัว ที วี LG ตัวนี้เนี่ยมันมีสเปค แล้วก็ความน่าสนใจยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัว LG ตัวนี้นะครับผมรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะฮะก็ออกมาได้นานละ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัว สองพันยี่สิบสอง ออกมา ซึ่งความแตกต่างของเจ้าตัวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็จะมีความแตกต่างเรื่องของ ซี พี ยู นะครับผมที่เขาใช้เป็น ซี พี ยู แบบ เอ ห้า เป็นรุ่นรหัสรองรับประสิทธิภาพในเรื่องของ โฟร์ เค ในเรื่องของสเปคตัวหน้าจอ Nano Cell นะฮะดีไซน์ภายนอกสีสันต่างๆเนี่ยก็จะยังคงใช้ดีไซน์เดิมอยู่นะครับผมที่เป็นแบบขอบบาง อย่างแรกเลยนะผมอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอรีโมทขาตั้ง ในส่วนของรีโมทเราก็จะได้เป็น Magic Remote แบบนี้รุ่นปี สองพันยี่สิบละฮะก็คือเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดละนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่มันดูยาวขึ้น อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของจอเขานะครับผมที่มีดีไซน์นะครับตรงนี้เขาจะมีตะแกรงเอาไว้ระบายความร้อน ด้านหลังของ Nano Cell ตัวนี้เหมือนจะเป็นแผ่นเหล็ก ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็จะมีพอร์ต Optical Digital Audio Out นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้ต่อพวก Soundbar หรือ Subwoofer ได้นะครับผมก็ค่อนข้างดี ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าพอร์ตตัว Audio เหมือนกันนะ แต่อันนี้ไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี in สอง นะฮะก็คือเป็น ยู เอส บี พอร์ตหนึ่งละมั้งนะครับ แล้วก็สายแลนด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสาอากาศ เอช ดี เอ็ม ไอ in สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี หนึ่ง พอร์ต ลำโพงนะครับผมตัวนี้เป็นลำโพงแบบ ยี่สิบ วัตต์นะฮะก็ค่อนข้างน้อยไม่เยอะมาก ตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวใส่ขานะครับ แล้วก็ด้านใต้ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่มปรับต่างๆนะครับ ตรงนี้เขาจะใช้การคลิกซ้ายคลิกขวาขึ้นลงอ่ะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะมันจะเป็นคล้ายๆตัวเอาไว้คล้องสายไฟอ่ะสำหรับเจ้าตัว ที วี LG ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับผมก็เรียกว่าเป็นทีวีที่เรียกว่าดีขึ้นกว่า ยู เอช ดี นะครับผมที่มีขายกันในท้องตลาดหรือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้น ที วี LG ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้หน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะครับผมซึ่งหน้าจอ ไอ พี เอส เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นในเรื่องของมุมมองการมองเห็นหรือว่าในเรื่องของความสว่างของหน้าจอนะครับผมแล้วก็คุณภาพ ซึ่งถ้าเป็นหน้าจอเริ่มต้นของ LG เนี่ยส่วนมากเราก็จะใช้เป็นหน้าจอแบบ Edge แอล อี ดี จะคล้ายๆกับมีเม็ด แอล อี ดี เนี่ยอยู่ด้านบนด้านล่าง แล้วก็ยิงแสงจากด้านบนด้านล่างเนี่ยลงมานะครับผมมันก็จะให้ความสว่างเต็มหน้าจอแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือมันจะไม่สามารถที่จะ dimming แสงได้แบบเรียกว่ามืดสนิทห้องมืดๆนะฮะเราจะเห็นเลยว่าขอบด้านบนด้านล่างเนี่ยมันจะ มีความสว่างของแสงที่แบบมันลอดออกมา เวลาเราไปดูภาพยนตร์ หรือว่าฉากที่มันมีความมืดมืดเงี้ยฮะเราจะเห็นว่าตรงส่วนที่มืดเนี่ยมันจะมีความสว่างขึ้นมาอ่อนๆนะฮะแต่ด้วยเทคโนโลยี NanoCell นะครับผมมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็คือตัวแผงเม็ด แอล อี ดี ที่อยู่ด้านหลังจอเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น Full Array แอล อี ดี มี แอล อี ดี เนี่ยอยู่ด้านหลังหน้าจออารมณ์คล้ายๆกับ คิว แอล อี ดี ละฮะทำให้การ dimming แสงสีดำหรือว่าแสงสีต่างๆเนี่ยมันมีความดำมากยิ่งขึ้น บวกกับเทคโนโลยี NanoCell ด้วยนะครับผมที่มีการเคลือบสารเนี่ยลงไปที่ตัวหน้าจอ ไอ พี เอส ตัวนี้นะฮะทำให้คุณภาพของสีเนี่ยมันมีความสดสว่างแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น ก็จะให้อรรถรสในการรับชมที่มันดีมากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของดีไซน์นะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ขอบบางมานะครับผมวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างจะแข็งแรง Magic Remote เนี่ยถ้าซื้อใหม่จริงๆก็อาจจะประมาณพันกว่าบาทนะ ซึ่งข้อดีของ LG เนี่ยเขาก็จะมีเว็บ โอ เอส ด้วย แต่ข้อเสียก็มีเวลาเราไปโหลดอะไรที่มันแปลกๆเนี่ยเราไม่สามารถโหลดได้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บ โอ เอส ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ละที่มีการปรับปรุงนะครับผมอย่างเจ้าตัว หกสิบห้า ที่ผมเคยรีวิวไปตัวนั้นจะเป็น โอ เอส รุ่นเก่า เวลาเราดูหนังอยู่เงี้ยแล้วเรากด Home เงี้ยนะมันก็จะขึ้นตัวไอคอนเนี่ยขึ้นมาด้านล่าง แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีหน้าตาคล้ายๆกับ Android ที วี อันเนี้ยเวลาเราดูหนังเราก็กดที่ตรงนี้ได้เลย แต่เวลาเราดูหนังตรงนี้เขาก็จะมีการแสดงฟีดในเรื่องของหนังที่น่าสนใจอะไรต่างๆนะครับผมด้านบนเนี่ยก็อาจจะแสดงอันนี้เราสามารถปรับได้นะ ในแอปพวกนี้ก็จะเป็นแอปพื้นฐานที่มีทั้งหมดเลยนะครับผมที่เราต้องการนะครับผมอย่างแอปที่แบบคนยอดนิยมจริงๆ ตอนนี้มาแรงก็จะเป็นพวก เอช บี โอ กับ Disney Plus หรือไม่บางคนจะดูพวก ไลน์ ที วี สามารถมา search โหลดได้ที่แอปตรงนี้ จริงๆเราเนี่ยสามารถแก้ไขรายการแอปได้เนี่ยนะครับผมแล้วเราก็มาเลื่อนได้นะครับผมว่าเราอยากจะเอาแอปไหนเป็นแอปเริ่มต้นนะครับเนี่ยเราก็มาลากนะครับผมกดค้างเนี่ยนะฮะแล้วก็ปล่อยเราก็เลือกได้เราก็เลือกเลย อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปิดเนี่ยนะครับมันก็จะมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยเขาก็จะมีแอปเนี่ยฮะแอปบันเทิงก็จะอยู่ที่เราเนาะบางคนชอบดูพวกหนังเกาหลีก็จะมาดูที่เว็บนี้เขาก็จะมีให้โหลดนะ ไลน์ ที วี เนี่ยผมไม่แน่ใจหาไม่เจอนะฮะแอปทั่วไปแอปใช้งานแอปทีวีหรือว่าแอปดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ย LG เขาก็มีให้โหลดอยู่ละดู YouTube เนี่ยสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันสั่งการด้วยเสียงได้ โฟร์ เค เนี่ยนะครับผมผมอยากจะเปิด โฟร์ เค ให้ท่านผู้ชมดูอ่ะอันนี้ละกันเดี๋ยวลองมาเปิดตัวนี้ดู
Check this place out. This is fast!
It's real. Nothing.
ภาพที่ได้เนี่ยก็จะเป็นภาพระดับ โฟร์ เค นะครับผมก็จะให้คุณภาพที่เรียกว่าโอเคเลยนะครับผมความสดความสวยงามของสีต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกับ ยู เอช ดี ที่เป็นหน้าจอ ไอ วี เอส ของ LG หรือว่ารุ่นอื่นๆที่เป็น ยู เอช ดี แต่ว่าในเรื่องของความดำหรือว่าในเรื่องของความสดของสีเนี่ยก็จะมีความอิ่มของสีเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างสำหรับ NanoCell รุ่นนี้นะครับผมที่เทียบกับรุ่นราคาเริ่มต้นแตกต่างในเรื่องของวัสดุ ถ้าเป็นรุ่นที่ผมรีวิวไป หกสิบห้า นิ้วเนี่ยตัวเนี้ยจะให้วัสดุที่ค่อนข้างดูแข็งกว่า สเปคภายในนะครับผมการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Web โอ เอส หรือว่าการดูหนังการใช้งานเจ้าตัว Magic Remote อย่างเงี้ยนะฮะมันค่อนข้างดี มันใช้งานได้ดีสมกับที่มันเป็นสมาร์ททีวีในส่วนของ driver นะครับผมตัวหน้าจอตัวนี้ driver ของเขาเนี่ยก็คือ driver ลำโพงของเขาเนี่ยจะอยู่แค่ ยี่สิบ วัตต์นะครับผมตัวที่ผมเคยรีวิวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วัตต์ก็จะไม่เกินนี้ ซึ่ง driver ระดับนี้มันก็จะให้คุณภาพของเสียงที่มันไม่ได้ดังมากนะครับผมคือวัตต์มันค่อนข้างน้อย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม